ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ HONDA CITY นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับเหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะ Start ติดนะครับ อันนี้ลูกค้า ต้องการให้วางตำแหน่งปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ ก็ ดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างออกจากตัวรถในระยะ 3-5 เมตรนะครับ รถก็จะล็อกนะครับ พร้อมเสียงสัญญาณ และไฟเลี้ยวกระพริบนะกระจกมองข้างจะพับเก็บนะครับ กระจกมองข้างเป็นออปชั่นเสริมนะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ สังเกตกระจกมองข้างจะพับเก็บนะครับ เดินเข้ามาใกล้นะครับ ในระยะสัญญาณนะครับ ก็จะเปิดออก สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชัน Auto PKE สามารถปิดเปิดที่รีโมทได้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานหรือไม่ต้องการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะพร้อมสัญญาณไฟนะครับว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทครับ กดรูปรถ 2 ครั้งนะครับ 1 2 นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นนะครับ เปิดท้ายนะครับ กดรูปรถ 2 ครั้งนะครับ 1 2